Xiaomi ในประเทศจีนนะครับเขาจะมีแท็บเล็ตอยู่รุ่นหนึ่งชื่อว่า Redmi K-Pad
ครับ
ตัวเนี้ยถ้าออกมา global เมื่อไหร่ เขาจะเปลี่ยนชื่อ
อืม
เปลี่ยนเป็น Xiaomi Pad Mini แหมพูดถึงมีแพดเนี่ยนึกถึงหมี่ผัดทุกทีเลย อยากกินขึ้นมา ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ
อะไรอ่ะ
มีแพดก็มีผัดไง
โอ้เอาไก่ฉีกด้วยไหมเอมิลี่ไปเลย
<laughs> ชอบ
อะไรครับเนี่ย
เป็นไง
ครับผม อ่าก็จะเป็นแท็บเล็ตไซส์มินิหน้าจอเนี่ยประมาณ แปดจุดแปด นิ้ว
อุ้ย
แต่เขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยโหมันจะแบบ power house power horse มาก
ยังไงฮะเป็นไงฮะ
ก็คือเขาจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ plus
เฮ้ย ใส่ตัวท็อปมาเลยเหรอ
นี่ ตัวแรง
โอ้เฮ้ย
AnTuTu สองจุดเก้า ล้าน
โอ้โห
all big call
โอ้โห
อ๋อเป็นไง
อย่างโหดอ่ะ
โอ้แล้วก็ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์
อือหือ เห็นบอกว่าจะเปิดตัวพร้อม Xiaomi สิบห้า ที Series ด้วย
อ่าในแง่ของสเปคครับพี่
ครับ
การเปลี่ยนชื่อรุ่นมาแล้วเอามาทำตลาด global มาขายในไทยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คือมันอาจจะมีความแบบ ไม่เอาสเปคทั้งหมดมา อาจจะมีการเปลี่ยนอะไรนิดเล็กน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
ไอในข่าวในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะนำสเปคของ Redmi K-Pad มาทั้งหมดเลย คือยกเครื่องมาเลยแล้วมาเปลี่ยนชื่อ
โอ้โห
โอ้แล้วจอเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด
ฮะ
สาม เค
ครับ
refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์
อือหือ
พี่แล้วคิดดูมันเป็นแท็บเล็ตขนาดที่แบบเราใช้เล่นเกมกันเป็นหลักอะ่ะ
มันมันกำลังเล่นอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนพวก
เออ
iPad mini อ่ะแต่ว่าจอนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะ
iPad mini
เพราะมัน แปดจุดแปด นิ้ว
ใหญ่กว่าด้วยความละเอียดเยอะกว่าด้วย refresh rate ก็ไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์
โหนี่ดีนะ
แล้ว
Alldocube เขาขายก่อนอ่ะ
ครับผม
ไอตัว iPlay เจ็ดสิบนะที่เราเพิ่งรีวิวไป
iPad เจ็ดสิบ mini Ultra ใช่ไหม
เออแต่แต่ตัวนั้นคุ้มค่าจริงได้ได้จอยได้จอย
เออ จริงๆ
control ด้วย
ครับผม
นะฮะ แล้วตัวนี้ราคามันจะได้เหรอครับคุณเป้
โอ้ราคาแล้วครับ
มาเป็น Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์พัทนี่โอ้โห มันน่ากลัวนะฮะ
เฮ้ยผมว่ามันมันได้อะด้วยความเป็นเสี่ยวหมี่เขาอะแต่เราเราอะยังไม่รู้ราคา
เหรอฮะ อ่า ครับ
ต้องต้องรอวันเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ
นะฮะก็คือแทบจะยืนยันแล้วล่ะว่าเปิดตัวพร้อมกัน
ใช่
กับ Xiaomi สิบห้า ที Series
อืม มาเถอะมาเถอะ
เฮ้ย
นะครับ นี่ body เขาเป็นแบบ all metal body เลยนะ เป็นโลหะทั้งชิ้น
อ่า ยูนี้อีกแล้วเหรอ
เอ้ย ไม่ไม่ไม่มีคำว่า unique
อ๋อ ไม่นะ all metal นะ อ่า
metal body อ่า
นะฮะ
แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ก็โอเค
สเปคดีแหละคือสเปคระดับท็อปของแท็บเล็ต
สเปคดี อืม
ในไซส์นี้เลย
ครับ
นะฮะ เหลือแค่ ราคาเท่านั้นเอง
ใช่
จะมาเท่าไหร่
นี่
นะฮะ โอ้ แต่ผมเดานะ สเปคขนาดนี้ยังไงก็ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน ไม่ได้
แต่ถ้า หมื่นแปดพัน ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าซื้ออยู่นะพี่
อืม
เพราะว่า โอ้โหคือไอชิปเซ็ตตัวเนี้ยมันมันไม่มีข้อกังขาแล้วอะ
นะฮะ <coughs> ใช่
ไอไอ Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus อะ
มันแรงจัดๆเลย
โอ้มันแรงจัด แล้วมันเล่นเกมได้ดีมาก
ครับผม ใช่ อ่ะ รอดูครับว่า ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เปิดตัวพร้อมกันกับ สิบ Xiaomi สิบห้า ที Series ในประเทศไทย แล้วจะเปิดราคามันเท่าไหร่ เราจับตาดูตัวนี้ให้
Shut up and take my money เอาเงินฉันไป
โอ้โห
ฉันอยากได้ ฉันอยากได้เล่นเกม